เดียวกับไอ้เปียบทอง สายขาว แม่ไหม เปียบน้อง
มาแล้วเติ้นเห็นพี่บ่าวว่าเติ้นมีสายบัณฑิตกันนะครับ บัณฑิตตุงใหญ่ไหม
มัน อันนั้นมันพี่น้องเลยบัณฑิตกับไอ้พ่อเฒ่าผมเนี่ย
ครับ หน้าตาโอเค ผ่าน
ตัวแม่มันเป็นรวยเลยนะ
นี่ถ้าว่าวัวแบบเราเจตนาขึ้นปล้อง ผมว่าคิ้วขึ้นด้วยนี่ นี่บางทีคิ้วมันไม่มีที่อันวัวลำ
ไม่ทัน นี่ก็เลยเอาคลิปเนาะ ไม่ทัน ทำไม่ทัน ยางทัน
ครับ
นี่อยู่คนเองกัน
ไม่ปื้อ มันมีที่ลำมันนี่
มามันอยู่ไกลเลย ตรงนี้ติดตรง ตรงนู้นไปปลิก กุ้งยัน ปะนั้นน่ะ
โอ้ หลายกุ้ง
มันทำลำบาก นี่เดี๋ยวก่อน พอตะวีหมดเลย บ้านแกนี่
ครับ อ๋อ นี่ตีปีกันเนี่ยนะ เตี้ยนี่นะ
ตกหัวไปนี่ ลำได้ตุก
ป้า ผมจอบมันทำมันนี่ มีตีมีได้ ลังไรนะ โอเค
นี่ก็ไว้ดำหมดแล้วเหรอ
บิน
ไปเลย ปีน้องกระดิ่งปีน
ครับ ช่วย มือหน้าอกเลยลึก ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเค ว่าอย่า
วัวนี่ 403 เกิน เต็ม
ผมว่าขั้นต่ำมัน
43 มันเกิน แต่ผมว่าไม่ถึง 46 47 ได้
46 ไม่ 47 ไม่ถึง
แต่ว่า 43 มันเกินเหม็น
เดี๋ยว 405 ผมว่าเยอะได้ยิน
เออ มีฤทธิ์ มันแป้งหน้ามันจับ
ไม่ใช่เปิดแมน
มายืนได้
เกี่ยงตัวรุ่งมาไม่มามันนี่
ครับ
นี่รุ่งมาเถียงเอาเรานะ
นี่ครับ เติ้นนายจับหน้าเหลี่ยม
นั่นดูครับ แต่บูถ้าเกิดมันนะเก่งนะ มันไม่อยู่ไกลเลยนะ มันไม่อยู่ไกลนะ มันอยู่ไกลนี่ไง แค่นี้ อยู่ไกลนี่เป็น
อ๋อ นี่สายเลือด นี่เก้านี่สายเลือด ไอ้เลือดนะ หรือว่า
มันอันนั้นล่าไอ้เลือดเลย
อ๋อ ล่าไอ้เลือด
ตัวหัวเก้า
ตัวก็แดงแดงเนี่ย
เทียบน้อง
หลังชาติ
ตัวนี้เทียบน้อง ตัวนี้โหลยจริงๆ ตัวนู้นโหลยดำ ตัววัว
ครับ
ตัวนู้นวัวครัว ตัวนี้โหลยเก้า แต่ว่ามันคนแม่กัน แต่อันนี้โหลไอ้ก็ปีนัด ไอ้ก็ถ้าปั่นดูไว้อยู่
อ๋อ ถ้ามันดู ไอ้เนี่ยรังลึกก่อน
เป็นโหลนะ
ครับ เป็นล้าน
เป็นโหลนะ เป็นล้านนะ
ครับ เป็นล้าน โอเค เอาอันนี้ผมบอกแก เพราะมันนัดกัน
ตัวน้อยดูแกเด็ดนี่
เออ ป้าน ไม่ บางทีปิดทราบอย่างวะ
ไม่ได้ เดี๋ยวผมตา เขาว่าอยู่กี่วัน อยู่ผมรู้ผมนี่นะผมมาที่
แววตานี่ถ้าโดนก็โดนเลยถ้าไม่โดนก็ไม่โดน โอ้ผมแววตาปลาดุกนู่นเนี่ย
ดูตามมาตั้งเพื่อนเลยได้ไงตัวนี้ตัวนี้ ปีบาเมื่อในตัวนี้ตามมาตั้งเพื่อนเนี่ย ที่แรกคิดเลยว่ารอบนี้คือใกล้หมดเลย เอาคลิปตัวนู้นแล้วก็เว้นตัวนี้กับบูนี้
กับ
ใกล้เม็ดเลยเพราะว่าไม่มีเวลา
ไม้ลั่งเลยหน้าจอบลั่ง
ซึ่งคิดว่านี่พอใกล้เม็ดพุทธใช่ไหม มันนึกถึงรักกันที่พอระว่าง
ใช่ นี่ผมมัน
ซึ่งคิดว่ายังวายเนี่ย
เหมือนของผมมันผมบอกแต่ว่าติดว่า
ตัวนี้
ผมขาย50พี่บ่าวแกต่อผมน่ะได้ไหม45เอ้าผมว่ากันว่าอยู่ที่คนรักผมตามไปเลยได้ผมขาย แกให้ผม
นี่ผมเปิดอาทิตย์มาหัวเทียน
ครับ
นี่เปิดอาทิตย์มาหัวบัวเนื้อตัวอาบื้น
ใช่ ตึงของผมมันผมขาย45แต่ว่าแกให้ขายรถ2,000เป็น47ตึงบอกไปตึงแกเห็นเรารักวัวเราจริงกันแกเติมมาเต็มมาหมื่น นั่นนี่แกเห็นว่าเรารักเรา ผมติดตามผมคิดว่าผมปลาดนัดแต่วันนั้นดำโมเนื้อคือเอาแวนปน
เสีย
คือเราตามไปเลยไม่ได้ไม่เปล่าวะ
ไปได้ผมไปตรงนี้นะกะผมขึ้นไปเองเลย
ครับแต่เหมือนผมไม่นี่ผมว่าต้องจ้งรถขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมถึงเราบางทีเรากลัวมันพ้นไหม คือผม
มันตอนแรกไปลงอย่างไร แล้วก็ไปทำพาสปอร์ตไป ประเทศลาวมันนะ
พี่บ่าวเลยแกผม บอกใกล้พี่บ่าวพี่บ่าวผมว่าพี่บ่าวเต้นติดต่อมาเนี่ยไอ้ที่ผมขายนี่ ซึ่งแกว่าเออเดี๋ยวใจเต้นใกล้ใจพี่บ่าวแกรักกันเลยถึงผมว่าผมจำเป็นนี่ใกล้พี่บ่าวผมก็ เล่ง แต่ผมเอ็นดูมันแต่ว่าพี่บ่าวว่าเต้นเอาไว้เต้น
นี่ผมตรงหัวอยากใกล้ไหม ที่บอกว่าจนนี่ไม่บอกใกล้ผมลุงตักมัน
ครับ
ไม่อยากใกล้ไม่ได้เดียวนี่
ครับ
เนี่ย
ไม่อยู่ที่แกเออแกไม่อันนี่
เพิ่มตั้มคำหนึ่งจนเธอไปตั้มยศหรือว่าเธอไปไหน
ซื้อไปเลี้ยงครับผมรัก
แกว่าไม่ตั้มยศแกไม่ใกล้
ไม่ใกล้
ผมว่าได้ถ้าไปผมไปต้องที่บ้านเลย
ครับ
ผมว่าผมไปเที่ยวกันผมอยากให้มันไปอยู่แต่ว่าเตมันอยู่มัน
บาย ไปอยู่ที่เดียวกับของผมนี่ยังไง
ผมอยากว่าไปเห็นที่มันอยู่คนใดไปมาโอ้
พี่บ่าวกินเหมือนผมเลยผมว่าผมเล่นกับเพื่อนมันเนี่ยเพื่อนไปกันผมว่านี่ตัวเดียวกูไปตรงแม่มแต่ว่าตีนอนไม่บายกูป่าลบกูเอ็นดูมัน
เข้าใจไหม ผมต้องไปถึงบ้าน ต้องไปถึงบ้านไม่ใช่ว่าตรงนี้
แต่ว่า
นี่บางทีก็มาทุกกันบางทีไปกันนี่
ครับให้อยู่นาวี
ไปกันนี่
ครับอยู่นาวี
นาวีก็ไม่กลัวใจว่าไปตึง
ครับ
ไม่กลัว
นี่ผมตกกับกระบะนี่ไป สี่ตู้
ได้เพื่อไทย
ครับผมเอาปีขึ้นตกไปกับกันเนี่ยของผมมันนั่น
ตกได้ลุย
บายบายวัวมันไม่ โดดไม่ได้ครับ
ไม่เลย ไม่เลย
แต่ตินเมียบ
นี่ตกไปบ้านไปเลย
ครับผมจบนี่เดี๋ยวผมถูกเรื่องแกเอามันนี่พี่ว่า อาทิตย์เลยนะ
โอ้ใจเลยเลยนี่ กับผู้ปันเรากับไปก้าวมันมาว่า
ครับ
ก้าวอยู่มากับผมแกประมาณตอนนี้ดูดี78เลย
ครับ
78 ปี
อาทิตย์อะไรวะ
มันหาที่ อาทิตย์กตะกะไม่ตั้งใจคือว่าไม่นั่นเลย คือว่าไม่ใช่ใกล้เลยนี่ แต่ว่าคือว่ากวาดปุ้งเม็ดใช่ไหม กวาดปุ้งไปความบ้านตรง แต่ก็แต่ว่าไม่ช่วยไม่เข้าตาก็ใกล้เนื้อ
ครับ มาอยู่ดี ผมชอบหน้าตานี่ ผมชอบหน้าตาแบบนี้ จะเก้าอยู่ปันปื้น
นี่พอว่างที่บ้าน
หูเล็ก
เลยเดียวว่างย้อนมัน
มันคันหูนะ มันเกาเกาจนขนมันร่วง แต่ว่าได้อาบน้ำเร็วๆ มันไม่
ไม่ได้ แต่ไม่เลย นี่ลำตุ้ม
บางทีมันคัน หน้าตานี่ แต่ดีว่ามันไม่เป็นแมงกุดเลยแบบนู้นเหลี่ยมยัง ถ้าเป็นลำตุ้มมันนี่เที่ยวแมงกุด
แมงกุดตรงนี้ผม
ครับ
ถึงกาสูงมา ที่เราพลาดมาเมียมันเย็น เราถ้าปรับไม่ได้ก็ถูกว่าผล เพราะมันเย็นนะ มันจะที่หมูมาตายที่
ครับ นั่นนี่
ถ้าไม่ตายก็คือว่าตุกไปไว ถึง
ต้องเงินได้ก็โอเคอยู่
แกก็ยุ่งกันนะพอ
ก็หน้าตา โอเคครับ มาแล้ววัวให้นายุทธวันนี้ เดี๋ยวบนปื้อ น่าเอาเลยป้านใต้ตาผม เดี๋ยวค่อยลงให้ชมกันนะครับ นี่ฝากกดติดตามกันครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ